สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาเจอกับชานินันท์คุลัสเวรหรือว่าช่างเล็กนะครับผมวันนี้ก็จะพามาเจอวิธีการตัดแผ่นยิปซัมบอร์ดนะเพื่อนๆนี่คือแผ่นยิปซัมบอร์ดนะครับเพื่อนๆอันดับแรกคือ เราต้องวัดขนาดที่เราต้องการที่จะตัดนะครับผมนี่ผมต้องการตัดขนาด หกสิบเซนติเมตรนะครับวัดเสร็จขีดเครื่องหมายไว้บนและล่างนะครับบนและล่างเพื่อนๆเห็นไหมครับ บนและล่างแล้วก็ต่อไปใช้ไม้บรรทัดนะครับแต่ไม้บรรทัดของช่างเล็กก็เป็นซีไลน์ท่อนสั้นนะครับที่เป็นเหล็กซีไลน์ท่อนสั้นนะครับ เป็นไม้บรรทัดนะครับผมตั้งให้ตรงจุดข้างล่าง และจุดข้างบนนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ เอาไว้ตรงจุดข้างล่างข้างบนเลยนะเพื่อนๆเห็นไหมครับ แล้วก็กดไว้ให้แน่นนะครับเพื่อนๆ ครับต่อไปใช้มีคัตเตอร์นะครับเพื่อนๆมีคัตเตอร์ ใช้คัตเตอร์นะครับใช้คัตเตอร์นะครับใช้คัตเตอร์กรีด นี่นะครับเพื่อนใช้คัตเตอร์กรีดนะครับเพื่อนกรีดลงมาครับ ให้กระดาษของยิปซัมบอร์ดนะครับเพื่อนให้กระดาษของยิปซัมบอร์ด นี่ครับเพื่อนๆให้กระดาษของยิปซัมบอร์ดขาดนะครับเป็นรอยอย่างนี้นะเพื่อนๆ เป็นวิธีการตัดที่ง่ายนะครับโดยที่ไม่ต้องใช้เลื่อยนะครับต่อไปนะครับ หันหลังนะครับหันหลังใส่ หันหลังแผ่นยิปซัมบอร์ดใส่ตัวเองนะครับแล้วก็ พับตรงรอยที่เรากรีดไว้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ พับอย่างนี้เลยนะครับเพื่อนๆ ขั้นตอนต่อไปก็ ทำการกรีดข้างหลังนะเพื่อนๆกรีดข้างหลังครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ กรีดข้างหลังคือตัดกระดาษข้างหลังออกนะเพื่อนๆนะครับ ตัดกระดาษข้างหลังออกมันก็จะ แยกออกจากกันนะครับผมเพื่อนๆนี่ครับ นี่เป็นแผ่นที่เราต้องการใช้งานนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันครับว่าเราจะติดตั้งยังไงนะครับเพื่อนๆตามมาเลยครับ นี่ครับเพื่อนๆพื้นที่ที่เราจะติดตั้งครับเพื่อนจะอยู่เป็นมุมเสานะเพื่อนอยู่ติดตั้งตรงมุมเสานะเพื่อนๆนี่คือเราตัดแนวตั้งแล้วเราไปลองวัดแนวนอนนะครับเพื่อนๆแนวนอนก็หกสิบเซนติเมตรเหมือนกันนะครับเพื่อนๆนี่ก็มาทำการวัดหาหกสิบเซนติเมตรอีกด้านหนึ่งครับเพื่อนๆมาดูครับ นี่นะครับเพื่อนๆหกสิบเซนติเมตรนะเพื่อนเราขีดไว้ครับผม ข้างล่างครับข้างล่างหกสิบเซนติเมตรแล้วก็ขีดไว้นะครับเพื่อนๆต่อไปทำการ ตัดนะครับผม โดยการใช้ไม้บรรทัดเหมือนเดิมครับผมก็คือซีไลน์อันสั้น ของช่างเล็กนั่นเองนะครับแทนไม้บรรทัดนะครับ นี่ครับเพื่อนพอดีเป๊ะเลยนะเพื่อนๆตั้งให้ตรงตำแหน่งครับตรงตำแหน่งที่เราจะตัดออก ใช้มีคัตเตอร์กรีดนะเพื่อนกรีดนะครับการใช้งานต้องระมัดระวังนะครับผมอย่าประมาท เพื่อนๆเห็นไหมครับก็เป็นรอยนะครับ ต่อไปก็ทำการ พับตรงรอยนะครับที่เราได้กรีดไว้นี่ครับเพื่อนๆเป็นวิธีการตัดที่ง่ายและก็รวดเร็วนะครับผมสำหรับช่างฝ้าหรือ ช่างหรือไม่ใช่ช่างที่ต้องการกั้นผนังเบาทำด้วยตัวเองได้เลยนะครับ ก็จะเป็นแผ่นตำแหน่งที่เราจะขึ้นไปติดตั้งนะครับ ตรงมุมนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จกันนะเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ ฝากผลงานไว้เท่านี้นะครับผมฝาก